สวัสดีค่ะพบกับโชติมาพาตลอนจ้า วันนี้เราจะมาทำเค้กงานวันเกิดพี่ปอกัน อุปกรณ์ก็มีแป้งแพนเค้กแล้วก็ผลไม้นะคะ ก็จะใช้เป็นสตรอเบอรี่หล่นไปแล้วหนึ่งลูก สตรอเบอรี่เชอร์รี่ไม่ใช่เชอร์รี่ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นะจ๊ะ เราก็ไปซื้อมาอย่างละกล่องอย่างละกล่องเพื่อที่มาตกแต่งนะ เราจะทำเป็นเค้กผลไม้นะกล้องอยู่ไหน เป็นเค้กผลไม้นะคะ แล้วก็มีนูเทลล่า แล้วก็แยมแบล็คเบอร์รี่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กยังไง เดี๋ยวต้องมาผสมแป้งกันก่อน อันดับแรกเลยเราจะใช้แพนเค้กเป็นแป้งเค้กนะ ง่ายต่อการทำนะคะ ไก่ <laughs> ผสมมาเยอะไปปะ เราจะผสมมาหมดแล้ว เราจะใช้แป้งเยอะนิดนึง เพราะเราจะใช้เค้ก ให้มันแบบดูสวยๆ ยาวๆ สูงๆ ไม่ใช่ก้อนเล็กๆ อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นผสมแป้งไปเลยจากครึ่งถุงจ้ะ ครึ่งถุง เราจะทำ น่าจะโอเคนะ น่าจะโอเคนะอีกสักหน่อยหนึ่ง ส่วนแป้งแพนเค้กนี้ เราก็ใช้เป็น butter นะ เขาก็คือเหมือนกับว่าผสมอะไรมาแล้วเป็นกลิ่นเนยอะไรอย่างนี้เนาะ ใช้เป็นกลิ่นเนยเพื่อความหอมของเค้กนะคะ แล้วแน่นอนว่ามันก็จะต้องหวานเลี่ยนหรืออะไร เพราะว่าเรามีเนทูล่าด้วยที่จะมา ใส่ เราก็เลยจำเป็นเอาผลไม้มาแบบว่าไม่ให้มันหวานเลี่ยนจนเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค การผสมแป้งก็จะใช้น้ำเย็นนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเทลงไปผสมนะจ๊ะ ค่อยๆเท ค่อยๆกวน ใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะแหละ เพราะว่าเราใช้แป้งเยอะถูกไหม ค่อยๆเทน้ำลงไปนะ แล้วก็ค่อยๆกวน ให้มันค่อยๆเข้ากัน มันจะค่อยๆไหลไปไหม มันจะต้องค่อยๆแหละ เราจะไม่เอาให้มันเละเกินไป แล้วเราก็จะไม่ให้มันแข็งเกินไปนะคะ เราจะให้มันแบบพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ย เราจะให้พอดีพอดี เพื่อให้ฟองมันออกหมดนะคะ วิธีการดูว่าแพนเค้กใช้ได้หรือยังก็คือต้องรอให้มันเป็นรูแบบนี้นะ พอมันเป็นรูแบบนี้ก็พลิกด้านได้เลยค่ะ แต่ว่าแถบนี้มันยังไม่เป็นเนาะ รอให้มันเป็นรูอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะพลิกด้านได้เลยค่ะ แล้วเราก็ได้แป้งแพนเค้กทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ เป็นชิ้นหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะ โอเค ระหว่างที่รอแป้งแพนเค้กเย็นเนี่ย มันก็จะมีไอน้ำ เราก็จะเอาเช็ดชู่มาซับเนาะ ไม่ให้มันเปียก ไม่ให้มันแฉะ อันนี้ไม่มี อันนี้แห้ง โอเค ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาจัดการกับตัวนูเทลล่านะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นน้ำ แล้วเราจะเอานูเทลล่ามาใส่แล้วก็ตั้งไว้ในนี้ ให้มันเป็นน้ำ เพราะว่าแผนของเราคืออะไร เดี๋ยวไปดูตอนต่อไปค่ะ เราให้ช็อกโกแลตละลายเป็นน้ำก่อน อันนี้เราจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย เพราะเราเอาไฟอ่อน ให้เขาละลายไปเรื่อยๆ แล้วจะมาคนไปเรื่อยๆนะคะ เรามาแต่งเค้กไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เราก็เตรียมเครื่องเคียงไว้แล้วนะ อันนี้เราใช้ฟอยล์พันเอาไว้นะ เพราะว่าเราหั่นหมูหั่นไก่หั่นอะไรอย่างเงี้ย เผื่อมันมีกลิ่นไง อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ใครก็เอาไปทำตามได้นะ โอเค เค้กนี่ก็สวยสะอาดนะจ๊ะ นี่ มีนิดนึงแหละดำอ่ะ <laughs> อันนี้แผ่นสุดท้ายดำหน่อย โอเค เราจะมาเอาแยมทาลงไปต่อชั้น เราจะเอาแยมทาลงไปต่อชั้นเค้กนะ ให้มันมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นี่เราจะใช้แยมทานะคะ แยมทาต่อชั้น ให้มันเป็นเปรี้ยวๆหน่อย เดี๋ยวมาแต่งหน้าเค้กพร้อมๆกันเลยจ้า 7 ชั้นจ้า สวรรค์ก็ชั้น7 เพราะฉะนั้นเค้กก็ต้องมี7ชั้น เป็นความโรแมนติก เป็นเลขดีด้วย โอเค 7 ชั้น แล้วก็อันที่สองอันนี้เราเอาเช็ดชู่ซับไว้นะ เพราะว่ากันไอน้ำเนาะ อันนี้สวยงามนะ ข้างหลังสวยงาม ข้างหน้าสวยงาม ตอนแรกเราว่าเราจะเอาผลไม้วาง แต่ว่าเรากลัวมันลื่น กลัวตัวเค้กมันจะลื่น เพราะว่าเราเอาแค่อันนี้วางก็น่าจะโอเคแล้ว เป็นแยมเนี่ยใส่ลงไปให้มันหนาๆ มันจะได้แบบว่ามีรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆผสมผสมกันไป มันคือดีต่อใจด้วยแก เกลี่ยให้มันแบบว่าเข้าๆกัน เกลี่ยให้มันทั่วๆเห็นมาแค่นี้ยังจะลื่นเลย เค้กยังเหมือนจะลื่นๆเลย ตอนแรกเราว่าจะเอาผลไม้วางเป็นแบบชั้นๆเนาะ แต่เราไม่ได้มีตัวบล็อกอะ มันน่าจะลื่นอะ ก็เลยโอเคเอาแค่นี้พอ ทั่วๆ ชั้นต่อไป ใส่แยมกันแบบไม่ห่วงนะจ๊ะ ใส่จุกๆ เพราะจบงานนี้เราก็ไม่กินจะแยมอ่ะ เราจะใส่งานนี้ไปให้มันจุกๆไปเลยนะคะ มือล้างแล้วเด้อ แล้วก็กินกันเองด้วย ไม่ดราม่าเนาะ ล้างมือแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือหรืออะไร มือล้างแล้วสะอาดมากนะคะ ต่อไปชั้นที่สี่จ้า ชั้นที่สี่ มันเหมือนมันจะลื่นๆไหมอ่ะ คนทำเนี่ยเหมือนมันจะลื่นๆนะ แต่ว่าขอให้อย่าลื่นอย่าหล่นนะจ๊ะ ชั้นที่สี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็น เริ่มเห็นเป็นหน้าเค้กแล้วใช่ไหม เริ่มเห็นกันแล้วใช่ไหมทุกคน ช็อกโกแลตก็กำลังละลายนะ ช็อกโกแลตก็กำลังละลาย หน้าที่สี่ค่ะ น่ากินมากนะแก หน้าที่ห้า สุดยอด แล้วเดี๋ยวคนตัดเค้กต้องนู่น ขึ้นไปยืนบนนู้นเลยนะ หยด ขึ้นไปยืนบนโต๊ะเพื่อที่จะตัดเค้กเลยนะคะ หน้าที่ห้าแล้ว Happy Birthday พี่ปอนะคะ อายุครบ50ปี สุดยอด แข็งแรงมากอยู่เลยอ่ะ ยังทำครัวแบบกระฉับกระเฉง เดินพับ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  แล้วก็ที่สำคัญคือใจดีมากๆกับน้องนะ นี่ ชั้นที่6นะคะ ชึบ มันเหมือนมันเอียงๆไหมอ่ะ เนี่ยมันเหมือนมันเอียงๆเราก็เลยไม่ได้เอาผลไม้ลงเนาะ อันที่6มันน่าจะลื่นแยมด้วยอะไรด้วยเนาะ เริ่มสูงแล้วเริ่มสูงก็เริ่มหนาวนะจ๊ะ ทาลงไปอันนี้คือความคิดเราก่อนที่จะทำเนี่ยนะ เราคิดแล้วว่าเราจะให้มันออกมาเป็นรูปนี้นะ แล้วก็ชั้นที่7คือชั้นสุดท้ายนี่ชั้นนี้ก็จะเป็นอันน้อยหน่อยชั้นนี้เราจะไม่เอาเค้กลงนะ แต่เรา ผลไม้คงเอาไว้รอบๆแหละเพราะดูท่าทางมันไม่น่าจะยืน มันกลัวมันล้มกลัวมันหล่นนะ ตอนแรกอะใจอะจะเอาสตรอเบอรี่ไว้ข้างบนแต่ก็เอาได้อยู่นะ เดี๋ยวเอาช็อกโกแลตมาราดก่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาฝั่งเราบ้าง มันทั่วๆกันไปเยิ้มลงไป ให้มันดูน่ากินแล้วก็มาไว้ตรงกลางตอนนี้ มาราดตรงกลาง นูเทลล่ามันอร่อยอยู่แล้วเนาะ นูเทลล่ามันอร่อยอยู่แล้วทำให้มันเยิ้มๆปาดลงไป ให้มันเยิ้มๆลงไปจ้ะที่รักเยิ้มลงไปจ้ะที่รัก ใครเห็นคลิปนี้แล้วแบบอยากทำตามก็ลองดูนะคะทำไม่ยากเลยมีแพนเค้ก กล่องเดียวเอาจริงๆไม่ต้องมีผลไม้หรอกหรือว่าผลไม้ประเทศไทยเราก็มะม่วงไง ง่ายๆอ่ะ เราจะให้มันเยิ้มลงไปต่อชั้นต่อชั้นเนาะ แล้วก็ ช็อกโกแลตที่บ้านเราก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนูเทลล่านะเพราะนูเทลล่าบ้านเราไม่น่าจะมีขายหรือเปล่า เป็นช็อกโกแลตอะไรก็ได้เอามาทำแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นเค้กช็อกโกแลตให้ลูกๆหลานๆกินไม่ต้องไปซื้อ200-300เปลือง แป้งแพนเค้กกล่องหนึ่ง50กว่าบาทเองบ้านเราอ่ะ นี่เอามาทอดข้าวเป็นงานฝีมือด้วย เราจะให้มันไหลเยิ้มลงไป เริ่มแข็งแล้วช็อกโกแลตเริ่มแข็งแล้วเริ่มเกาะตัวแข็งแล้ว เทไปไว้ในน้ำร้อนต่อ เริ่มเกาะตัวแข็งแล้ว ที่เหลือนี่เดี๋ยวก็เอาผลไม้แล้วเราก็จะแต่งเราอยากได้ผลไม้มาวางไว้นะ เนี่ยเป็นสตรอเบอรี่จะหล่นไหมหล่น ไหลอ่ะ งั้นก็เอาแค่ลูกเดียวพอไว้ตรงกลางไม่ไหลสิลูก หนูไม่ไหลสิลูก แบล็คเบอร์รี่ แต่งแค่พอสวยงาม และที่เหลือเราจะใส่ลงไปข้างล่างหมดเลยนะคะ ราสเบอร์รี่นะจ๊ะ บลูเบอร์รี่ ที่นี่ผลไม้เขาจะเป็นพวกเนี้ย เป็นผลไม้ที่มีทั้งปีนะ แต่จริงๆฤดูกาลเขาก็คือช่วงนี้แหละ แต่เขาก็มีให้กินทั้งปีนะ เนี่ยชอบแบล็คเบอร์รี่มากเลยอ่ะ สวยอ่ะ ลูกสวยๆ แล้วก็หวานด้วย เวลาซื้อเนี่ยมันจะอร่อย เวลาไปเก็บที่ป่าเนี่ยมันไม่อร่อยแบบนี้นะ นี่สวยงามอ่ะ ช็อกโกแลตเริ่มแข็งแล้ว รีบปัก ตอนที่มันกำลังเริ่มแข็งเนี่ยแหละ มันจะได้ไม่หล่น สีแดงๆไปบ้างสิ เราไม่ต้องสนใจนะคะ ว่าคนรับเขาจะชอบหรือเปล่า แต่เราสนใจว่าเราเนี่ยชอบทำหรือเปล่า ถ้าเราชอบทำอย่างอื่นก็ไม่ใช่ปัญหานะจ๊ะ ทำด้วยใจอะไรก็ดีค่ะ ไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยแล้วก็ทำไปแล้วคนรับเขาอยากได้หรือเปล่าล่ะ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้น มันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคนทำคือเราอยากทำ โอเค นี่ ไม่แต่งหน้าสวยอะแก แต่งหน้าสวยอะ มีตรงไหนปักได้เราก็ปักลงไป มีตรงไหนปักได้เราก็ปักลงไป เลิศสแมนแตน แล้วก็เอาผลไม้ น้ำเยิ้ม แล้วให้ผลไม้แห้งสักหน่อยหนึ่งก่อน เพราะเราล้างเนาะ เอาเช็ดชู่ เอาเช็ดชู่ อันนี้ฉันทิ้งไปหมดแล้วเหรอดีๆอ่ะ สตรอเบอรี่ก็เอาไว้ข้างล่าง ก็กินได้ สตรอเบอรี่ก็คือกินได้ เอาไว้ข้างล่าง สตรอเบอรี่หาอีกลูกนึงสิ จะได้ครบมุม จะได้ครบมุม ครบมุม นี่จะได้ครบมุมนะจ๊ะ น่ากินมาก เลิศมาก ก็ผลไม้ ผลไม้ใส่ข้างๆปะ เพราะว่าใส่ข้างบนแล้วมันไม่ work ใส่ข้างๆปะ ถาดนี้หากินยากเด้อจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตมาโรยพอที่ผลไม้อีกนะ ไม่ใช่ว่าซื้อที่ไหนก็ได้นะจ๊ะ จะต้องเป็นโชติมาทำเท่านั้นนะคะ เลสเบอรี่ใส่ไปฝั่งนี้แล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเอาช็อกโกแลตที่เหลือมาราดข้างๆ ให้มันติดกับผลไม้ไปด้วย เฮ้ยดูดีอะแกดูดีแล้ว เมื่อกี้ก็ดูดีแล้วนะ ตอนนี้ก็ยิ่งเริ่มดูดีเข้าไปใหญ่เลย น่ากินมาก โอเค พออย่างนี้แล้วเราก็จะเอาช็อกโกแลตนี่เอามาใส่ เราเอามาใส่ในน้ำร้อนอ่ะ เริ่มเป็นอันนี้แล้ว ราดไปอีกรอบหนึ่ง ให้ผลไม้ข้างบนมันเปื้อนช็อกโกแลตด้วย อุ้ยจริงๆน่ามีไอ้นี่มากเลยอ่ะ ไอ้สีขาวๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร มาทำเป็นหิมะเนาะ ไปซื้อ ต้องไปหาซื้อนะ หรือว่าจะเอาแป้งโรยดี หรือจะเอาเกลือโรยดี มันจะได้มานี่ เอาช็อกโกแลตราดข้างๆนะคะ นี่ วันเกิดลุงก็ว่าจะทำแบบนี้แหละ เลิศข้างๆ Happy birthday to you Happy birthday to you น่ากินไหมคะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ